สาวตลาดเก็บมะม่วงอยู่ มาเด้อทุกคน กินข้าวกับต้มหมี่นำกัน
เอาลูกนี่
เอาอีกประมาณ เมื่อยทุกคน หมานกบ โอ้ย กบโตบักเยอะเลย ไล่บาดได้พูด สบายดีทุกคน สบายดีตอนสาย หลังจากที่หล่าน้อยมาแต่ตลาด แล้วก็สิมาเฮ็ดกินทุกคน สิมาเฮ็ดกินแมงแคง แมงแคงบ่าวลิงกับบ่าวขาวไปก้านคืนนี้ ตอนมาเสร็จแดดๆ อยู่ทุกคน บัดนี้ว่าคือฝนสิตก ครึ้มมาครึ้มมา และฟ้าดังก็ตึงหือตึงหือมาแล้วพู้นนะ กำปื้อๆ อยู่ ทางนั้นนะ ฝนนะทุกคน ย่านแต่ฝนตกเลย ว้าว นะ ฟ้าดังก็ตึงหือตึงหืออยู่ ฮอด 100 พุ้นบ่จักนี่นะ 100 โตพุ้นบ่จัก หลายเติบ โคมแข่งก่อนบัดนี้ เชื่อลุง หลายเติบ ว้าว
เอาออกแล้วบ่อุ้มนี่นะ
บ่ได้เอาออกเลย
ไปแล้ว เอาไปขายของมันด้วย
แมงอันนี้ก็ได้ อันนี้แมงกองเยอะ กองหญ้า แมงกองเหี้ย กองหญ้า หลายค่ะ
เจ้าส่งมาอึ้งเจ้าน่ะ
อีนาซื้อบ่ อีนาซื้อบ่ ซื้อซี้นหมู
เอา
เอามาต้มกิน เฮามักปานนี้ มักอึ่งภูนะ อะไรได้ มันสูญพันธุ์แล้วจะน้อยกา มันบ่ได้มีตัวไข่เฮ้ย อยู่ผากแดงเฮากา เพิ่นก็เรียบรับเรียบรับเอาจนหมด บ่เหลือจักโต ปีหน้าน่ะบ่ได้ก้าน เอาไปปล่อยไว้กะเขาเจ้ามาไต่เอาทุกคนเอ้ย บ่แม่นเท่าเฮาผู้เดียว น้องสนองเฮา แต่ว่าบ่แม่นเท่าเฮาก้าน หมดบ้านมันเมืองมาก้านแล้ว แมงแคงแล้วเฮาบ่ได้ไปขายทุกคนเอ้ย เอาไว้กิน ขายแต่อึ่ง อาหารหายากได้นี่นะ แมงแคงมันอึดบ่ค่อยมี แต่เฮาไปก้าน หึงๆ มันมาเทื่อนึงทุกคนเอ้ย เฮาไปก้านดูแล้วก็มันบ่มี อันนี้เฮาก้านตั้งแต่ตอนนั้น มันจนหมดแล้วก็อันนี้มันมาใหม่อีก
การจะได้ที่ไหนนี่
การอยู่ไหผู้เจ้า กงอยู่ผู้เจ้านี่เลย อาหารดีทุกคนแมงดาซื้อเอา น้ำข้นที่บ้านน้อยนี่แหละ ตู10 บาท 5,000 กีบ แพงแท้แพงว่าแมงดานะ แซ่บอันป่นเชื้อแจ่วทุกคนเอ้ยแซ่บ
เท่านี้
เฮาตำมัน โหกระเทียมกับโหบักโบมันแข็งเฮาแกะกาบอะไรละ มาคิดเฮาโบมีมาคิดดิบบ่ได้ไปเอามาคิดดิบอยู่ไห้ มาคิดดิบอยู่สวนเท่านี้โหยเด้ ตำอันนี้บ่ได้ป่นหมดได้ทุกคนเอ้ย จงเฮือนพอละน้อยได้เฮือนเฮือเบาขาวเบาขาวแล้วไปหน้าแล้ว เฮือบ่ลิงเอาไปเฮือเบาขาวกับพอละน้อยอยู่หน้า โอ้ไข่มันแข็งกันนะ เก่งไข่เต๊ะเต๊ะเต๊ะ หอมมาดิ หอมเด้ทุกคน หอมช่วยๆ จับหน่อไม้ต้มเด้แจ่วมันแขกนี่นะสุดยอดเลย หน่อไม้ต้มจ้ำแจ่วมันแข็งจ้ำแจ่วแมงดานะ ว่าฮอดกินชิ้นกินไห่พุ่นเด้อทุกคนเซ่บนะ70 บัดอยู่บ้านเฮาประแสน10พี่ดึกเก็ตมีเวท
เดี๋ยวนี้มันยาที่เยอะโต๊ะเชื่อ เออ โต๊ะนี้ เยอะโต๊ะเชื่อ
มืดเอ เบาลิงนี่จกมีเอามานับเบิ่งมีจังห่อ
30
มี30ห่อ มีอันนี้น่ะ บ่แม่นมีไวๆไวๆก็แซ่บตำกินนะ
ซื้อแบบนี้เลยเงินบ่ไหลเลยมันก็บ่ได้ซื้อมา
นี่กะจนจะฮอด200พุ่นได้ทุกคนเอ้ย70,000 100กว่าบาท มีเวท เฮาแก๊สไว้ลิง อันนี้เฮ็ดบดเฮาสินึ่งไว้แล้วน้อยไว้สินึ่งว่าที่ผ่านยังได้บ่หลายทุกคนก็เลยเฮาตู้เย็นเว้น เดี๋ยวมื้อนี้ละเมละน้อยได้มาตื้มอีก ก็เลยไว้สินึ่งตากแดดไว้บัดนี้
หนึ่งเฮ็ดแห้ง
นึ่งเฮ็ดอันเฮ็ดบดแห้ง เฮ็ดบดตากแห้ง คืออันเฮาเฮ็ดปลาขี้เล็กแหละทุกคนปลาขี้เล็กกะโละใส่ก้อนแล้วก็ตากแห้งไหวคือกัน เฮ็ดคือกันเฮ็ดก็นึ่งใส่ก้อน ล้างแล้วก็นึ่งสมุยเฮานึ่งข้าวนี่ล่ะ งามอยู่ใดนะ อ่อนอยู่ทุกคนเดี๋ยวพอดีกินพอดีเก่งพอดีแซ่บ เฮ็ดบดได้เฮ็ดขาวได้ปนกัน แม่น้อยมาแต่หน้านะ ล้าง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 สะอาดแล้วก็เอามานึ่ง เฮ็ดเฮาก็ได้ซ้ำนี้ได้ทุกคนเฮาได้บ่หลายเฮาก็เก่งกินแน่ละ ตัวอ่อนมันน่ะเลอะไว้
เลือกตะ
เลอะตาแห้ง
งั้นอยากไปโทรศัพท์ไปได้
อย่าดอก เห็ดบดเห็ดขาว เห็ดบดเห็ดขาวพี่น้อง
แห้งแล้วนะ
แบ่งละ มาเด้อทุกคนกินข้าวเช้านำกันกินข้าวสายบ่แม่นข้าวเช้ามาตลาด9 โมงละ นี่ฮอดข้าวเที่ยงแล้วกินข้าวเที่ยงนำกันทุกคน ป่นมันแข็ง แซ่บๆเลย
นี่ป่นแมงดานะป่นแมงแค
มันอยากนี่ มันด่าสาวว่าเป็นเธอ มันแข็งบ่ได้ป่นเธอไม่เช่า ข้าวก็ไม่เช่าเด้อ โลผัก ผักมุง แซ่บๆมาค่ะผม เบาลิงเนี่ยกินก้อนนะทุกคนเอ้ยกินแต่ละน้อยท่านได้มาแต่ตลาด กินป่นแมงดา จำนกข่าจำเจียว ลวกผักจำเจียว จำเจียวมันแข็ง แซ่บ แซ่บอะไรเด้อ
ป่นแมงแคงกับบ่และเลยคือหยา
ขายางอยู่บนมันแข็งกับบนเผา แซ่บหอม หอมช่วยๆ คำใหญ่ๆเลยทุกคน ท่านจะเก็บมะม่วงกินข้าวก็อย่างเก็บ
ฮะ
เฮ็ดเท่ากะ พอแล้วทุกคน โอ้โอ้ ตะเสื้อกระตุกนั่นแหละ
ตาเสื้อค้างมันน้ำเต้าหัน
บนหตะบะโมง
เออ บาดฝนตกเลยอย่าลืมหือ
แล้วจากตะมันแดดกับโบยมีละ ฝนจะตกอีกแล้ว
ใหญ่บางๆลูก บะนึ่งแล้วพะน้อยเนาะ
มันยุบเผยมันเหี่ยวคือเฮาแกงแหละเฮ็ดเต็มหม้อแกงมันก็ลงเครื่องหม้อ
เพิ่งหมูดเนาะ
กินข้าวแล้วเฮาก็สิมา เอ็ดโคมะม่วงก่อนทุกคนมะม่วงเฮาบ่มไว้ได้ 2-3 มื้อละเฮาสิเฮ็ดโกนมะม่วงไข่ มะม่วงไข่เฮาบ่มไว้ เต็มเข่งนะทุกคน บ่มได้คืนหนึ่งละอันนี้นะ จนจะเต็มเข่งเต็มคุ นี่บ่มได้3คืนแล้วตัวนี้นะเป็นดำๆมาละเน่าแล้วไปจัก น้อยจะพากเสียงเอาเด้อทุกคนเพราะว่ามีเสียงเพลงรบกวน หอมเลยนะทุกคน มันอิ่มคักนะหอมหอม หอมคักทุกคนมะม่วงกำลังสุกเต็มกระบุงกระซ้ำกินกระบ่ไหวเก็บกระบ่ไหว นะเหลืองคักอันเนี้ย หอมคัก ตัวนี้ก็ได้2คืนทุกคนเลยเฮาบ่มตัวนี้นะล้างแล้วแล้วจะได้บ่ม บ่ได้ไปไห้ไปสู่ทุกคนมื้อนี้นะ อยู่แกะมะม่วงก่อนแกะเพื่อสิหมดนี่ก็จนค่ำจะแกะแล้วบ่แล้ว ถ้าเฮาแกะแล้วแล้วก็ โกนทุกคนเลย หอมคัก เฮ็ดโกนไปกินยามโอ้โหย หวานเจ็บเลยทุกคนแบบนี้ อู้ พอสิแล้วแฮง ถึงโมงแล้วนี่กะ แดดแล้วบัดนี้ แดดมาแล้ว คือฝนสิตกก็บ่ตกซ้ำ มะม่วงปีนี้เป็นหลายบ่หวานเลยทุกคนเอ้ย มันดกอะหลีโหลโพด มะกับมันยื้อ ถ้ามันเป็นน้อยนี่มะยื้อ เนี่ยกูอยู่ศูนย์ผากูแดงนะ มันยื้อ มะม่วงก็เต็มหม้อเยอะนะทุกคน อาจจะบีบก่อนมื้อนี้ บีบกับมันบ่ออก คือมะม่วงกระโสมันบ่อยากออกเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะทุกคน 4 โมงแล้ว เพิ่นสิบีบแล้ว พอแห้ง เอาบ่วงตักเอา มันบ่อยากออกเลยทุกคน บีบ บ่หมุนคือมะม่วงกระโส มีเอฟซีว่าเฮาละน้อยเสื้อแหยงคั้นเนาะทุกคน เฮาบ่ได้เสื้อแหยง มันบีบออกยาก มะม่วงไข่บ่คือมะม่วงกระโส เฮาจะคั้นเทื่อละน้อยเอา ฮ้อน คือโพดละ ค่ำแล้วยังทันได้คั้นมะม่วงแล้วทุกคนเอ้ย มื้อแลงพุ้นละจะได้โกน พอนึ่งข้าวแล้วเฮาก็สินึ่งข้าวก่อน อย่างไรทุกคนรอยพันธิเกมืดอย่างอยู่เคงหนึ่งมะม่วงนะ ฝนตกแล้วทุกคน ตกแต่หึงตำราแต่ละน้อยบริถ่ายคลิปฟ้าหลังตัวนี้ก็ฟ้าหลังสาวเดินแต่ตัวหลายเก็บมะม่วงทุกผู้ฟ้าดืดฟ้าดัน เต็มกระตาแล้วนะ เต็มกระตาเยอะนึง นะมะม่วงก็สลานอยู่ นะกกนี่กะ กำลังดังไฟดังเข้าอยู่ตอนลมฝนมาแล้วทุกคนเอ้ยบ่ทันได้ค้างบ่เข้ากะ ค้างบ่นึงไว้ เอาโมงเฮา บ่ทันได้คั้นแล้วทุกคน สายตลาดเก็บมะม่วงอยู่ โอ้ ฝนแห้งมาแห้งมาแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ ฟ้าดังก็ตึงฮือตึงฮืออยู่ กบเขตแห้งแม่น้อยย่างไว้ ผู้ขี้พกขาคูเยอะๆเสียฝนตกแล้วนะ ใส่เข้าก่อนเข้าหากับพอใส่มืดแล้วทุกคนถ้าจะมาบีบมะม่วงอีกก่อน นะมะม่วงกะ หลายหลายมีแต่มะม่วงทั้งหมดนะ อันนี้นะน้าสาวเก็บมาตะศูนย์มาเก็บมาเยอะดีทุกคน สะโอนฮะนะ หน่วยใหญ่ๆเรื่องกันตู้เติม พี่เด้อโจะกินนี่ บ้างบ่ นะอันนี้กับบริงเอามามีเห็ดพร้อมเห็ดละโงกกำลังเริ่มโอ้ โอ้ น่าพรึบพรึบลงมะม่วงนะ ตอนนี้มะม่วงค่ะกระบีบแล้วล่ะมากินข้าวน้ำเบาขาวกับบริงก่อนทุกคนเอ้ย นี่ มาเด้อทุกคนกินข้าวกับต้มมี่น้ำกัน
ครับลูกนี่
เบาขาวเบาลิงต้มมี่ แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บมาเด้อทุกคนกินข้าวน้ำตาลน้ำตาเด้อ
มาเด้อ
เฮ้ยก็ได้มาถึงแล้ว
พ่อแม่น้อยนอนหน้าทุกคนเอ้ย ไม่เท่ากะฝนตกแล้วเพิ่นหนาวเฮานอนแล้วบ่กินข้าวแลงเพิ่นเบาเฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ดกินนะ กินต้มมีน้ำเบาดิน ตอนนี้เฮาก็กินข้าวแล้วล่ะ กินข้าวแล้วแล้วก็สิมาโกนมะม่วงก่อนฝนก็ เช้าตกละทุกคนเอ้ยเฮาบ่ได้ไปก้านมื้อนี้นะอยู่โกนมะม่วง นี่ ครึ่งหม้อนึง แห้งไวอยู่ดอกมะม่วงไข่มันบ่ได้เป็นน้ำลายคือมะม่วงกระโส ย้านแต่ไฟไหม้หม้ออีกคือเก่าเสอะจะเฮ็ดแนวเลิศละ บ่ได้เฮ็ดไฟแห้งนะทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะย้านไฟไหม้หม้อ มื้อนั้นละไหม้หม้อ ไหม้หม้อบ่ดำบ่ดอยแล้ว เฮาได้ขล่นคนไปคนมาคนไปคนมาอยู่นี่ละทุกคนเอ้ย ย้านมันไฟไหม้หม้อ ร่นขล่นขล่นจนมันแห้งไปเลย เต่าก็ฮักละ ท่านได้พร้อมหม้อกะละน้อยสิไปอาบน้ำก่อนทุกคนเอ้ยมันดึกละมาแต่อาบน้ำจัง ต้มอีก อาบน้ำแล้วเฮาก็มาโกนมะม่วงต่ออีกวันนี้นะ มะม่วงเฮาก็ยังบ่ทันได้โกนแห้งเฮาปลงไว้ก่อน แห้งลงน้อยหนึ่งตะหึงละ มื้อนี้ก็สินอนก่อนบ่จักแหล้วเพิ่นได้แห้งกันบ่จักแหล้ว คนเอ้ย มันก็จะแห้งแล้วมันก็โดนคนโดนติ้วเต้าติ้วเต้าติ้วเต้า จนแดง มันโดนใช้มือ นะมันฟองนะ มันโดนนะ ติ้วเต้าติ้วเต้าอยู่ อ่ะ มอข้างไว้ ต้มไปต้มมาต้มไปต้มมา คนไปคนมา 4 ชั่วโมงผ่านมา คือเลยได้ทุกคนเลย นี่ คือแห้งๆเลย มันโดนติ้ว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 อยู่นี่ เอาอีกประมาณ 2 ชั่วโมงแห้ง เจ็บเด้ โดนติ้วติ้วอันนี้สาตุลาเก็บมือคำนี่ทุกคน แล้วจะล้างบ่มไว้ว่ามันนั้น สูงอิ่มแล้วก็โกนอีก เต็มกระตาเยอะนะนะ วงเฮาแห้งเลยทุกคน แต่ก็บ่ได้แห้งคักซะแม่เนาะเฮ็ดไปเลย 5 ชั่วโมงเต็มๆเฮาคนไปคนมาคนไปคนมาอย่างนี้กะ เดี๋ยวน้อยสิไปยึงบังเขตก่อนทุกคนได้ยินเสียงโฮงเขตเลิง บ่ทันได้นอน ไปทุกคนไปการเขตนำกันจะสิได้บ่ได้เด้ การเขตซ้ำดึก <sighs> เมื่อยทุกคน มานกบ โอ้ย กบตัวบักเยอะเลย ไล่บัตรในพวกทุกคนอัดคลิปบ่ทันตอนไลฟ์นะฟ้ายันบ่ได้อัดเลย ทันแล้วจะได้อัดให้ทุกคนเบิ่ง โอ้ยดีใจเด้อทุกคน มาซ้ำดึกกับมานทุกคนเลย มานมานมาน คล้องกับไผ่เอาบ่ทันได้คัดทิมนี่ มาแล้วมาแล้วทุกคน มันจะขึ้นตะฝักนี่ เดี๋ยวหักแข้งก่อนหักแข้งก็บ่ได้ <laughs> โอ้มันช้ำดึกทุกคนเลย 12 โมงตอนนี้นะ นี่ ได้เลย โอ้มันช้ำดึก ไปขึ้นไปเบิ่งผาน้อยนี่ทุกคน ย่างมาบ่ได้เห็นแสงตาเด้ทุกคนเลย ย่างมาบ่ตรงยาวยาวยาวเขตบ่ลงอยู่ภายละน้อยนี่นะ เสียงกะปิกปิกปักปิกปักอยู่ เหี่ยวบงพุ เลาะกันลงเลาะลงเหอหน้าไปเลยทุกคน เลาะบ่ขึ้นหน้า จะช่วยเฮแล้วยังมาเห็นแข้งตาเขต โอ้ เสียงเขตน้อยอยู่เหอถึงนะเงียบๆอยู่ เดี๋ยวรอมันเบิ่งก่อน อยู่เหอถึงบ่ เออเข้มป่าพุ นะทุกคน เสียงเขตนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เขตน่ารักอะไร ฝนบ่ลิ่นถ้าฝนลิ่นย้อยย้อยย้อยน่ะบ่ได้รัก พุ เฮาป่ามาละเขตกะ โอ้เสียวๆนะทุกคน เสียวๆเฮา นะนะ นะนะ ไปมาเลย ทุกคน งูเล่นเหล่า เลือดดึงถึง ลักเขตหน้าก็บ่ได้นะโดนแซวสิ เขตน้อยนะ บ่ได้เอาเขตน้อยทุกคนมันว่ามันสัตว์หลาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลักก็เจอเขตหน้ากะ เขตหน้าทุกคน ไปเลย เลยทุกคน การเขตกับมันลักเขตหน้าก็เห็นอยู่แต่ว่าลัก ได้กบตัวเดียว เอาเลยทุกคนมากบก็ดีใจละ ตอนนี้ละน้อยมาเห็นนะทุกคน กบเฮา ตัวเยอะแต่ไปทุกคน นี่ มานอยู่ มานกบตัวหนึ่ง ไปซ้ำดึกอะ ขังซะนี่ไว้ กบตัวหนึ่ง เช็ดหน้าตัวหนึ่ง อะเนาะทุกคน บัดนี้หล่าน้อยก็สิเข้าไปนอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจหล่าน้อยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย